สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เอ็ม บี เค Center ศูนย์รวมแฟชั่นไลฟ์สไตล์ ตอบโจทย์ความต้องการทั้งกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน จะเต็มความบันเทิงเฉลิมฉลองโฉมใหม่ New Episode กับคอนเซปต์ เอ็ม บี เค MB Cool ในกิจกรรม MBK Idol Fashion Week สร้างปรากฏการณ์แฟชั่นโชว์ไอดอลครั้งแรกของเมืองไทย บนรันเวย์สุดปังกับกองทัพนายแบบนางแบบกว่า เก้าสิบ ชีวิต ถือเป็นบิ๊กโปรเจกต์ส่งท้ายปี จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา บริเวณชั้น หก โซน บี ซี ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา โดยมีคุณสุเวช ธีรวชิรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ให้เกียรติร่วมชมแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ เอ็ม บี เค Center ยังขนทัพศิลปินยอดนิยมร่วมส่งความสุขให้กับทุกคน ได้สัมผัสประสบการณ์สุดขั้วปล่อยอารมณ์ให้สุดขีด สร้างบรรยากาศความสุขอย่างไร้ขีดจำกัด ท้ายปีตลอด หก วันเต็ม ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ถึงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ ลานกิจกรรมชั้น หก โซน บี ซี ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่า เอ็ม บี เค Idol Fashion Week เป็นครั้งแรกที่จัด แล้วก็ทาง เอ็ม บี เค ว่าจะจัดตั้งแต่ปีนี้อะค่ะ มีทุกๆปีในปลายปีนะคะ ซึ่งจริงๆ ครั้งนี้เนี่ยในโชว์นี้เนี่ยยังไม่ได้มีเสื้อผ้าของกุ้ง ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบรนด์ที่มีใน เอ็ม บี เค และเป็นแบรนด์ที่กำลังจะมี Pop Up ใน เอ็ม บี เค ซึ่งครั้งนี้เนี่ยกุ้งก็ได้ดีไซเนอร์น้องใหม่ก็คือ It's Banky เนี่ยถือว่ามาทำลุคและก็ styling ทั้งหมด แล้วก็ คืออยากให้รุ่นใหม่ได้ได้เกิดขึ้น แล้วก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยค่ะ เราจะรวม young designer แล้วก็แบรนด์ชั้นนำที่เป็นแบบ ที่ไม่ได้มี pop-up ที่ไหน หรือว่าไม่มีโอกาสคนที่มีฝีมือ แล้วไม่มีที่ไปลงทุนร้าน เดี๋ยวนี้ขายแต่ออนไลน์ แต่ลูกค้าอยากจับของจริงค่ะ เราจะทำ pop-up ให้โอกาสกับ young designer ที่นี่นะคะ มาโชว์ผลงานแล้วกุ้งจะคัดเลือกเข้ามาโชว์ โดยแบ่งเป็นรอบๆ เชื่อว่าปีหน้าจะมีรอบเยอะแยะเลย แล้วก็เปิดโอกาสให้กับ เราบอกแล้วว่าเราเป็น Idol Center แต่กติกาก็คือคุณต้องมา cast ไอดอลเดิน ก็คือเป็นการร่วมกันตามคอนเซปต์ของ Idol Exchange กับ เอ็ม บี เค ด้วยเหมือนกัน Idol Exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนของ Idol ในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็น music ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น หรือในรูปแบบต่าง ๆ ค่ะ
คอนเซปต์ในการอ๋อคือผมเหมือนแยกออกเป็นสอง
พูดดัง ๆ
part ครับ part แรกคือเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์ที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันหมายความว่าเราก็จะเห็นในชีวิตประจำวันไม่ได้รู้สึกว่าแบบสิ่งนี้มันแบบดูไกลเกินผมอยากให้ทุกอย่างมันดูจับง่ายดูจับต้องได้ครับส่วนคอนเซปต์ที่สองเนี่ยด้วยความที่เสื้อผ้ามันมีความมินิมอลเราก็เลยทำให้มันดูแบบ up ขึ้นนะครับให้มันดู grand ขึ้นให้มันดูแบบไปงานอีเวนต์มากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆที่ทำเซตสองมาเพราะว่าคิดถึงการออกอีเวนต์มากรู้สึกว่าตั้งแต่โควิดมาการออกอีเวนต์แบบน้อยมากแบบทำให้รู้สึกว่าแบบผมก็เลยทำเสื้อผ้ามาให้รู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์ตอนที่เราแบบหยุดทำอีเวนต์ไปก็คือแบบทำทำทำมาแบบ
ต้อง ต้องบอกก่อนว่าน้องน้องแบงค์เนี่ยทำโชว์ตัวเองครั้งแรก
ครับผม
เพราะเดิมเนี่ยขายออนไลน์กุ้งก็พยายามหยิบยื่นคนที่มีความสามารถเพราะเขาเองมาจาก
ใช่ครับ
The Face ใช่ไหมคะ มาจากสายนี้ก็อยากจะผลักดัน แล้วก็อยากจะประกาศตรงนี้ค่ะ ให้ young designer รุ่นใหม่ที่ไม่มีเวทีค่ะ ที่นี่แหละค่ะ ที่จะเปิดกว้างสำหรับพวกคุณ และนอกจากนั้นเรายังอยากจะฝากนี่ค่ะศิลปินสุดฮอตสำหรับพี่กุ้งในดวงใจตลอดกาล
โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่พี่กุ้งชวนให้มาโชว์ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์แรกเลยหลังจากกลับจากเม็กซิโกที่เรามาที่นี่แล้วก็วันนี้ได้เจอคนมากมายแล้วแบบได้สนุกได้จอยก็มีความสุขมากขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติพวกเราโฟร์มิกซ์
ครับผมก็เอาง่ายๆก็คือเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆครับที่ได้ร่วมเชิญแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่เชิญมา แล้วก็สนุกมากๆเลยครับงานวันนี้ เป็นการโชว์ครั้งแรกเพลงเราด้วยครับ เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปเ
ใช่ครับ
เอ๊ะได้ข่าวเพิ่งปล่อยซิงเกิลชื่อเพลงอะไรนะฝากเลย
มื่อวันก่อนๆเราเลย
Roller Coaster ครับฝากด้วยนะครับ
ใช่ได้ พี่กุ้งขายของอีกเนาะนิดนึง ได้ข่าวว่ากำลังจะถ่าย เอ็ม วี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
<laughs>
Idol Exchange ค่ะ เอา แปดเก้า นี้เลยค่ะของว่าจะได้จัดนะคะ ก็คือวัน Idol in Wonderland ค่ะ ก็ตรงกับวันเด็กของชาติด้วย แต่เราต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะตรวจเข้ม แล้วก็ทุกคน Idol ที่มางานตรวจ เอ ที เค แล้วก็ถ้าผลไม่ได้เราไม่ให้ ตอนนี้ไอดอลหลาย ๆ วงนะคะ ยอมฉีดเข็มสามกันหมด เพื่อจะให้ทุกคนปลอดภัย เราต้องเราคงต้องฉีดวัคซีนแล้วอยู่กับมันค่ะกุ้งเชื่อว่าโควิดไม่ไปไหน อยากให้เนาะพวกเรามีผลงาน พวกเราก็อยากอยากจะมีพื้นที่ให้เด็กๆได้ปล่อยของ ต้องบอกก่อนว่ากุ้งพูดความในใจเลยว่าโฟมิกเนี่ยกุ้งภูมิใจมากๆ เพราะว่าหนึ่งกุ้งเจอเขาเขาขึ้น stage Idol Exchange เนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วก็วันนี้เขาไปถึงเม็กซิโกแล้วจะไปเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ไปดังในลาตินอเมริกามากๆ ดูจากยอดของ เอ็ม วี แล้วก็ตาม กุ้งคิดว่าอยากให้เวที Idol Exchange เนี่ยมันทำให้โตแบบนี้ไม่ใช่แค่วงโฟมิกจะมีสกายไลน์แล้วยังมีอีกหลาย ๆ วงที่ที่อยากให้มาชมนะคะ ในงานเราเรามีตอนนี้ เจ็ดสิบแปด วงที่รวมกันอยู่แล้วสลับกันมาโชว์ อยากให้ พี่พี่สื่อช่วยสนับสนุนไอดอลไทยที่อาจจะไม่ได้เป็นค่ายยิ่งใหญ่หรือว่าแล้วแต่เราเชื่อว่ามันมันก้าวไปได้เพราะว่าเขาพยายามมากผลงานมันบอกอยู่แล้วไม่ว่ารวมถึงผลงานดีไซเนอร์รุ่นใหม่ด้วยค่ะต้องบอกว่า Idol Change ครั้งที่จะจัดนี้จะเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะเราจัดมา สิบเอ็ด ครั้งตั้งแต่กุ้งแถลงข่าวเมื่อประมาณปีครึ่งแล้วบอกว่าจะเอา T-Pop กลับมาตอนณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครเขาบอกว่าเราบ้าเราบอกว่าเพลงไทยมันโคตรเพราะเลยได้ยินหรือยังคะ โฟมิก เป็นเพลงที่ดีแต่คนน่ะนิยมต่างชาติอยากให้เสพค่ะเพลงไทยคุณภาพดีๆยังมีอีกเยอะแล้วบอกเลยว่าที่อยู่ในกลุ่มเราเนี่ยเจ็ดสิบแปดวงนี่เพลงแบบดีๆเยอะมากตัว It's Monkey เองก็มีเพลงด้วยเหมือนกันเป็นศิลปินในอีกค่ายหนึ่งซึ่งก็มาโชว์กับเราด้วยเหมือนกันค่ะก็เดือนนี้นะคะก็เสาร์อาทิตย์หน้าเลยค่ะแปดกับเก้าก็ Idol in Wonderland จะ Wonderland ยังไงเนี่ยต้องมาติดตามค่ะครั้งหน้าเนี่ยโฟมิกอาจจะไม่ได้มาร่วมโชว์กับเราเพราะว่าเตรียมตัวที่จะไปทัวร์จะฝึกซ้อมแต่ก็ได้ส่งวงในค่ายมามีใครมาบ้างอ่ะ
ใช่
เยอะแยะเลยครับก็ศิลปินจากหลาย ๆ คนจากในค่ายครับก็จะมีเช่นอย่างเช่นพี่ๆ
ใช่
Skylight ทู Player แล้วก็โนเซเว่นประมาณนี้ครับ
โนเซเว่น ใช่
เยอะมากๆแล้ววงอื่นๆอีกมากมายก็กุ้งกุ้งฝากนะคะกุ้งตั้งใจทำ Idol Change กับที่ เอ็ม บี เค ให้เป็น เอ็ม บี เค Idol Center แล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนเด็กไทยแล้วก็ให้เขาไปถูกทางมีพื้นที่ให้เขาได้ปล่อยของกันนี่คือเป้าหมายของกุ้งเลยบอกเลยว่าบัตรสองร้อยบาทมันถูกมากๆกับการจัดงานที่เราพยายามทำอยู่ตอนนี้โดยที่เรายังไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทุกคนจะเห็นชัดเจนแต่กุ้งยืนยันว่าจะจัดต่อไปอีกสามปีค่ะถึงแม้จะไม่มีใครมาสนับสนุนก็ตาม
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ